ไม่เท่าไหร่นะคะการยิงแอดก็คือการให้คนเห็นแต่คนเห็นแล้วปิดการขายไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลยถูกต้องไหมโอ้ยยิงทะลุทะลวงทุนไปหมดแต่คนไม่ตัดสินใจซื้อคือพยายามเพิ่มเงินเพื่อยิงเพิ่มเงินเพื่อยิงนะคะโอ้ยไม่ถูกจุดสักทีเปลี่ยนจุดยิงยิงให้ได้กลุ่มลูกค้ายิงยิงยิงแต่ว่าไม่ได้ คนตัดสินใจซื้อกลับได้แต่คนที่ค่าการมองเห็นตาจํานวนเพิ่มมีคนเห็นเราเยอะขึ้นโอยยิงไปแล้วมีคนดูเป็นเคเลยการตัดสินใจซื้อไม่มีเพราะฉะนั้นครูก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยทั้งนั้นถ้าฉันเนี่ยสามารถทําให้คนดูฉันได้อะหรือสามารถทําให้คนติดตามฉันได้หรือฉันสามารถทําให้ตัวฉันเป็นแอดได้ฟังนะคะนี่คือสิ่งที่วันนี้นะจะบอกว่าจะเปิดเผย จะเปิดเผยประมาณ70%อีก30%เอาไว้เปิดเผยในกลุ่มปิดบ้านนพเก้านะคะติดตามนะวันที่29ใครที่อยากขายผ่านช้อปปี้ลาซาดานะคะใครที่อยากขายผ่านช้อปปี้ลาซาดาหรือช่องทางอื่นๆโดยที่คุณอะสามารถตั้ม สมคนซื้อได้หรือว่าสามารถหลอกสายตาคนให้มาซื้อคุณได้คุณต้องติดตามหรือใครอยากเรียนฟรีๆนะคะคุณซื้อสินค้าแล้วเข้ามาในบ้านนพก้าค่ะเพราะเรามีกลุ่มปิดครูสอนเมื่อไหร่ผลลัพธ์เกิดนะคะบอกเลยไม่ไม่ได้สอนเล่เลนๆค่ะเอาเอา,เอา,เ,อาเอาตัวเองการันตีอยู่แล้วนะคะสี่ปีนะคะสี่ปีจับพันจุดๆนะคะอ่ะจะบอกว่าครูให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะวันเนี้ยโอ้โหคุณค้าอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรเอาให้ไป70%เลยวันนี้นะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้ค่ะลองนึกดูนะในขณะที่ครูไปเรียน3ามครูบาอาจารย์สิ่งหนึ่งที่เราได้คือถ้าเราทําในสิ่งที่โอเคมันเพิ่มต้นทุนแต่เราอะรับเองเรายิงโอเคเรารับเองเรารับผลกําไรเรารับลูกค้าเรารับเราก็นึกว่าอา้าวอย่างนี้เราก็ไปแข่งกับทีมงานเราสิถ้าเรายิงอันนี้อันนี้มันบอกมันตอบตัวเองไงนะถ้าเรายิง โอ้โยแสนหนึ่งล้านหนึ่งยิงได้สบายพุนเลยค่ะสบายเลยนะคะเพราะว่าเรามีครูบาอาจารย์ที่ช่วยเราตลอดเลยว่าเอ้ยเอ้ยอะไรแบบนี้ค่ะคิดดูนะขนาดเรายังไม่ยิงนะเรายังอยู่หน้า Google อันดับหนึ่ง youtube อันดับหนึ่งนะคะตอนนั้นนะ่ะที่เราทดลองอะ่ะนั่นเราไม่ได้ยิงนะคะแต่เราทดลองทำอะไรบางอย่างทีนี้จะบอกว่าครูก็เลยมาวิเคราะห์่ะคว่า,วาเฮ้ยเป้าหมายและจุดมุ่งหมายของเจ้าของแบรนด์อ่ะมันจะมีอยู่สองแบบคือยิงเพื่อเพื่อเอาเองไม่ได้สนใจตัวแทน คือตัวแทนเขาไม่ได้ปั้นตัวแทนแต่สําหรับแบรนด์นบเก้าเป็นแบรนด์ที่ปั้นตัวแทนเป็นแบรนด์ที่ต้องการมีตัวแทนทั่วโลกเพราะฉะนั้นการยิงแอดของเราเราต้องคํานวณก่อนว่าการยิงแอดของเราต้องยิงเพื่อตัวแทนเท่านั้นไม่ได้ยิงเพื่อเอายอดเข้าใครคนใดคนหนึ่งการยิงของเราเวลาเรารับออเดอร์นะคะแน่นอนค่ะการยิงของเราคือเพื่อไปถูกสายตาสมมตินะคะเพื่อไปเพิ่มสายตา แต่ถามว่าพอเขาสนใจล่ะแน่นอนค่ะเวลาเขาติดต่อเขาจะต้องไม่ติดต่อเราเขาจะต้องไม่ติดต่อเราได้อะค่ะแต่เขาจะต้องติดต่อทีมงานได้โดยวิธีใดต,ตื้อตื้อตื้อก็ว่ากันไปตามขั้นตอนนะคะมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่นะคะทีนี้ด้วยการคิดและว,วิเคราะห์นะคะ